โอ้ยบ่ได้เบิ่งปลาเขาปลานี่ปลา น่ะทางแคบๆรถสวนกันโอ้ย
นั่นเดียว
สอนแต่ต้นยางแหน่แถวนี้แหม หน้ามีปลายางครับ โอ้ย
ว่า
สอนปลาเขาปลาน้ำพี่น้องเอ้ย งามคัก กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่พนมไพรไปเส้นนี้บ่ปะ เป็นหลักกิโลอะ พนมไพรครับพี่น้องครับพนมไพร
ขนมไผ่ทั้งไก่ก็ดีเด็ก
เส้นนี้บ่ได้ผ่านทุ่งกุลานบ่
ของเลย
โอ้คนละเส้นกันเนาะ มาตรงนี้ตรงนี้เนาะ อันนี้บ่ทุ่งกุลาบ่เนี่ย ค่ายอยู่เด้เนาะ นี่แหละพี่น้อง กว้างขนาด มาแตะงวดก่อนเป็นสีเขียวมารอบนี้เป็นสีเหลืองพี่น้องครับ เปลี่ยนสีเลย เขาเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีเหลืองแล้ว ฐานราบกลางทุ่ง เก็บ เก็บบรรยากาศทาง อ่าวิวนำทางให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ มาของปลาน้ำมันต้นของของน้ำเส้นนี้ไป บ้านผู้ใดเบิ่งเอาเด้อนะครับทางเส้น
น้ำน้ำแล้ว น้ำน้ำแล้ว
ใกล้แล้วใกล้ฮอดปั๊มแล้วใกล้ฮอดปั๊มแล้ว
นี่ความ
ฮะ
น้ำของปั๊มเนี่ยหัวหน้าเอ้ย เงียนถือโทรโทรศัพท์หัวหน้า เสีย โอ้ยทางก็เกียบ
ฮอดพนมไพรแล้วครับพี่น้องครับ เข้าเขตพนมไพรแล้วฮอดธกสแล้ว
เจ้าหนีแม่ตัวนี้ธกสนี่
เด้ เอาเขาปั๊มเด้อปั๊มทางหน้านี่เด้อ
ทำได้เขาคือบ่เห็นเลี้ยวมันอยู่
ทางสึกมาจับแห้งแท้ โอ้ย แค่พักแจกในรถมาสวนเลยน่าสิขยายเลยนะคนนี้ โอ้ขยาย ต้นไม้ต้นไหน เออท่านเกี่ยวเขาใกล้แล้วไหม เขาท่านนี่คือว่างามใช่ปะ
บ้านคนผู้ใหญ่มีต้น
เดี๋ยวมีหลาย
แบบนี้มานาก็เป็นแต่ยานอยู่นี่มีแต่ป่าไม้
เนาะ
เอาอีนี่นี่มันบ่คือต้นไหน
ซ่อนป่าย่าง ทางนี้เขาเหลืองข้างแล้วพี่น้องครับ มาปวดยังกันมาพี่น้องนี่ โอ้ย มาก ครับพี่น้องป้าเขา เขาล่มเลยท่านนี่ลมแห้งบ่วะ พูดอะ ลมแห้งเนาะเขาปูราดปาดเลยโอ้ย ต้นเกี่ยวแล้วก็มีนะครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็คือกัน เอ้ยสวรรค์เขาได้พี่น้อง
เขาเอ้ยเขาเอ้ย
เขาเอ้ยเขา
จะเกี่ยวเขาเด้
เพื่อเขาเอ้ย
โอ้ยเขางามแต่ว่าเขาเป็นได้ไดเขาเงินจะเขาโลละแปดบาทนี่
ไปใส่นอนาง
เอาเขาบ่พอน้ำใครอยู่บ่เขาพอน้ำกับเขา
อ้าว
มาแม่
ถ้าเนี่ยได้กินข้าวบัด โอ้น้ำก้อย
แก้วหิวเข่าวพะนะทางหลัง
เออ โอ้ยบ่กินแต่ยามนอนหลับตัวนี้
เออ
โพดโพดวะ
เด็กแนว
ก้อยง่วงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้เป็นสามโรคสี่โรคนี่
นี่มีโรคหยังแน่
ต้องอยากเรา ต้องปวดฉี่ต้องปวดเหี่ยวต้องหิวนอน
อืม โอ้ตายตาย
นางมานอนอยู่บ้าน
เนาะเอากินไป เอากินเข้า
เป็นสี่โรคในลักษณะเดียวกัน
เซซี่มันก็ได้โอ้ยนะเอาได้กินข้าวเด้อ
จะลอง ไม่ใช่บักกิ๊กข่อยเน่าไปยังหันนึ
อย่ากินคำน้อย
อยู่ใส่
บักกิ๊กข่อยอยู่ตรงนั้น
คอยบ่เห็น
วันดีๆ
ข่อยเทที่ตรงนั้นละไป
โอ้ยคือบ่มีผักเนาะ
ไม่ขับอ่ะ
อ๋อ
จอดเจ็บพักถามห้าเจ้าบาทได้เบี้ย
อืม
ทำไมพี่น้องได้กิน ตับปลาทู
มีหนังผ้าป่ะครับ เปลือกว่าเปลือกนะ
โอ้ยตึงรถแล่น
ออกคำอย่างเนาะ
รถกระแลนพี่น้อง
เพราะว่าไปเล่นเล่นไก่บ่มีเวลาที่จอดให้กินเลย
แม่
เนี่ย
นี่เหลืออีกร้อยห้าสิบกิโลฮอด
บ้านงานเดียวครับ เนาะ
เดี๋ยวใส่ส่งเอา
มันกินได้เนาะ
อะ มันสั่นไหมมันรถแล่น
เนาะ ทำไมตั้งหัว
มา
ปล่อยเขามี
น้ำครับ
เดี๋ยวกินหน่อย
น้ำไหม
น้ำก็มีอยู่น้ำก็ได้แก้วละห้า
เหลือเลย
น้ำกับแก้วละหาพี่น้องเอ้ย จะถึงครับหน่อยพูดละ
คำแรกก็เปิดธรรมดาครับคำแรกก็เปิด
เอามารุ่นตาเรียกไปเลย <laughs>
คำที่สองลื่นเลย ยังเดี๋ยวผมไปผักกับไปเดี๋ยวเกี่ยวไปก่อน
สิ้นเดือนบนเขาเรื่อยๆอยู่
เอาไม่ออกที่ละไอ้เอาไม่ออกเพราะไงอันนี้อาทิตย์ยางเข้าไปนี่
อันนี้ยังครับ
อ้าว
มาพี่น้องมา
กินข้าวเอิ้นพี่น้องกินข้าวนั่นเนี่ย
เออไป
เขาทำทับเกี่ยวแล้วกันบ่มีเวลาเมียแล้วเงินให้ผู้เฒ่าไว้เลย
เพี่
เอาเงินไปสามสี่สี่สี่พันเอาไว้ให้ผู้เฒ่าเกี่ยวให้
โอ้ยโอ้ยยันได้เฮ็ดจังซั่นอยู่
นั่นแต่แล้วมันไม่มีเวลาไปไหม
แม่นอยู่
ว่าในผู้เฒ่าวางใดผู้ใดก็ว่าผู้ลุงผมผู้ผู้ผู้ใหญ่บ้านให้ว่า
อืม
เฮ็ดจังซี่ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นตัวเฮ็ดหน้าแม่พะนะ
<laughs>
เขาเจ้าบอกว่ามัน
เออผู้ใดก็เฮ็ดเป็นตัวเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าแบบกี่กันตัวนี้ว่าซั่น
อืม
มันบ่มีเวลาแม่
อืมแม่นอยู่
เอาเงินฝากไว้บัดนี้ ตากให้พร้อมเด้อสะดอกตากให้พร้อมหาจะจงไว้พร้อมมิแต่สิไปแก้มากิน
เออ อืม อืม
โอ้ยมาสิมามาคือหมูมีหางแล่นอยู่แล้วนี่แต่ว่าซั่นว่า
ยังแมวบ่
<laughs>
จะเกิดวางไหนแล้วว่าซั่นที่ว่าระวางได้ก็ว่าตัวว่าซั่นน้อง พี่ไก่ก็เฮ็ดเองซั่นล่ะ
น้ำหน้าบ่ได้ไปเลาะ
บ่ายบ่ได้หญ้าบ่เพียงคอพุ่นหญ้ากับเขาซ้ำซ้ำกัน
เป็น โอ้ย
บ่มีเวลาที่ไปเลาะ
ก็แนวแล่นเลาะตารางเขาจะว่าให้
โอ้ยเจ้าว่าหยังแน่
ดูบ่ครับ ว่าแต่เราต้องยอมรับเอาเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดอีหลี
อัน
คนบ่ยากเนาะ
หญ้าก็บ่ได้ไปตัดไปถางจักเป็นมันบ่มีเวลาไป
ถ้าถ้าบ่ได้เฮ็ดก็ว่าเขามากินอยู่นี่นะครับ
เออ <laughs>
ย่ำอยากได้ก็อยากได้หลายสิดิ
แม
อืม่นี่แหละคนว่า
น เอาเฮาก็ลงน้ำเงินอยู่เฮาบ่ได้ลงแรงไงเนาะ
แห่งแค่นี้แต่ว่าเอาเงินไปเพิ่นนี่ละ
อืมๆเออใครอยู่ดอกฉันใครอยู่
ห้องทองห้องทอง
เขาอยากเขาอยากเขาอยากแข็งก็เขาดอกเขาไม่แต่พี่ไก่นี่แหละ
อืม เออ
เขาไม่ปวง
ๆจะกินคำน้อยเฮา
เขาไม่จะปีแล้วก่อน
ปีกายนี่
เขาไม่พี่ไก่
อืม
หลอดสายหยอดอยู่เด้อ
แม่น
เออว่าพลังชีวิต
เป็นสามปีขึ้นหลังก็สิเยอะเอาดิช่วงนี้ขนาดนี้มันเถอะ ไปพาอยู่ไปรถเลย
แต่กินตำบงงแต่ของแห้งกูกินมาแล้วใจ ของแห้งก็ตากไปไกล แต่ว่ามูนี่กินบัดเลยกระดงนึง ไปยิ่งหนูว่าได้กินเขาบ่เดี๋ยวที่ฟังหิวเขา
หิวเขาบ่เนี่ย
อืม
แล้ว ว่าได้กินเขาแรงไปนั่นไปยิ่งหนูจะหอดตีสองสิตายเขาสิตัวไหน
พอไม่คือแดงหินเนาะ
บ่ไม่เอ้ยจะมันแสบก็เอ้ยตำบงงแซวออกเขาเขาแห้งลงส่งใส่กันตอดสดเอ้ย
เอ้า
แล้วเหมือนกันละจี
เหยียบแปะแล้วเว้ยมึงลอง
แซ่บครับบ่
แสบ
<laughs> ว่า
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
ว่ามันสิตายเขาเนาะ
ที่หอดบุรีซีมุ่งแรก เพราะว่าเหลืออีกร้อยห้าสิบกิโล
พอเรียนเรื่องครับ แต่งงานไปเลย แต่งงานไปเลยผมมา
แต่งหน้าทั้งรถนี่นะ
เนี่ยครับ
โอ้ยตายแล้ว
แต่งงานไปเลยผมได้
เอาหน้ามาจาก
เสียยังก็ไม่มีผัก
เจ้า เจ้าก็มีเสียงอยู่นี่เลย
อืม
นะครับ
เหยียบอยู่นี่ละกองก็ได้
ทำแบบนี้ก็
<laughs>
ดูแบบดูออนไลน์
กองก็เหยียบอยู่นี่เลยกอง
ยังออนไลน์
จัดใจกระเป๋าอยู่นี่เลย
อืม
ครับ โอ้ยก็จิมันปุ๊บเนาะ
ยังจะปวดเงี้ยวก็ปวดจีวันนี้ยังไหนจีจะจะ
นี่นี่คือส่ง
โอ้ย
ต้องยางเนี่ยครับ
ยากลำบากแท้เนาะ
ไม่อยู่ข้อเหรอ
ว่าเราวันลงหน้าต่างแล้วเราเนี่ย
เงี้ยวบ่ออกวะ
ตามมากินในยายดู
นั่นน่ะมัน
เยี่ยวหน้าต่างเนี่ยเหรอครับ
โอ้พออยู่ได้จังไหมบ่มีขนมสิวะ
นี่ครับ
เราเอาขนมมากินไปล้างปาก
เอาไป เอาไป
ก็นำจ่อหาบาทเอาลงขึ้นหาบาทไปไหนวะเนี่ย
เออเออ
กูจะกินลาบขึ้นได้สองร้อยได้ลาบลาบสองร้อยได้ลาบ
เพราะย้อนขึ้นบาทจะเป็นแต่
เออ มา ตักหลาย
ลาบสองร้อย
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซั่นนี้พี่น้องพอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแม่ครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม
แซ่บได้ให้กินข้าวเทั้งรถจะเป็นแซ่บแต่ว่าเพียงเดียวแต่ว่ามีผักปัง
อืม
ก็จะสั่นไหน
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ล้วเพลินนะพี่น้องเด้อนะครับครับขอบคุณครับ
ปลาเข้า ยางอีกบัด โอ้บัก